เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงดอกไม้มงคลนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นมงคล ดังนั้นหากเราจะมีสิ่งที่เป็นมงคลมาปลูกไว้ในบ้านของเรา ก็ย่อมส่งผลดีแก่ตัวเรา และผู้อยู่อาศัยภายในบ้านของเราอีกด้วยนะคะ แต่ว่าดอกไม้มงคลก็มีอยู่มากมายหลากหลายประเภท มีทั้งแบบเป็นไม้ดอกและไม้ใบ ซึ่งในคลิปนี้ช่องเกษตรตั้งตัวนะคะ จะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับไม้ดอกและไม้ใบที่เป็นมงคล เรียกเงิน เรียกทอง เรียกความสุขมาให้กับชีวิตเรา และผู้อยู่อาศัยภายในบ้านของเรานะคะ จะมีชนิดใดบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ต้นแรกนะคะ นั่นก็คือต้นโป๊ยเซียนค่ะ ต้นโป๊ยเซียนมีความเชื่อกันว่า การที่เราปลูกต้นโป๊ยเซียนไว้ที่บ้าน จะนำโชคลาภมาให้ จะทำให้ครอบครัวสงบสุขนะคะ และต้นโป๊ยเซียนยังเป็นต้นไม้เสี่ยงทายอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือว่าหากบ้านไหนปลูกต้นโป๊ยเซียน แล้วออกดอกได้8ดอกนะคะก็จะยิ่งทำให้มีโชคลาภ มีเงินทองไหลเข้ามา ได้เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ เพราะโป๊ยเซียนเป็นตัวแทนของเทพเจ้า8องค์ค่ะ ที่จะนำความเจริญรุ่งเรืองและช่วยปกป้องคุ้มครองผู้ที่เป็นเจ้าของอีกด้วยนะคะ และการปลูกต้นโป๊ยเซียน ก็ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และควรปลูกในวันพุธค่ะ ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือควรเลือกต้นโป๊ยเซียนที่ให้ดอกสีเหลืองหรือสีส้มนะคะ เพราะจะเป็นมงคลกับเรามากที่สุดเลยค่ะ และจะนิยมให้ผู้ที่มีอายุหรือญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ที่เราเคารพนับถือค่ะ มาเป็นผู้ลงมือปลูกให้กับเรานะคะ ต้นที่2นะคะ นั่นก็คือต้นดอกแก้วค่ะ ต้นดอกแก้วนะคะ จะมีจุดเด่นตรงมีดอกเป็นสีขาว แซมด้วยเกสรสีเขียวและสีเหลืองนะคะ จะส่งกลิ่นหอมรันจวนใจเลยค่ะในเวลากลางคืน ให้ความสวยงามในแบบสบายตาเลยนะคะ ต้นดอกแก้วนะคะ จะนิยมปลูกไว้ริมรั้วบ้านนะคะ หรือจะปลูกลงในกระถางเพื่อจัดเป็นไม้ประดับไว้ภายนอกอาคารก็ได้นะคะ โดยคำว่าแก้วจะหมายถึงสิ่งของมีค่าที่คนนับถือบูชากันค่ะ เปรียบได้กับของมีค่าสูงดั่งดวงแก้วนั่นเองนะคะ ทำให้เกิดความเชื่อกันว่า หากปลูกต้นแก้วไว้ประจำบ้าน จะทำให้สมาชิกในบ้านเป็นคนมีจิตใจบริสุทธิ์เหมือนแก้วนะคะ มีความเบิกบานใจ ส่งผลให้มีคนรักดั่งแก้วตาดวงใจนั่นเองค่ะ และถ้าเราจะปลูกต้นแก้ว ก็ควรที่จะปลูกในวันพุธนะคะ ทางทิศตะวันออกค่ะ ต้นที่3นะคะ ต้นบานไม่รู้โรยค่ะ ถือเป็นไม้ดอกที่มีชื่ออันเป็นมงคลนามอยู่แล้วว่า บานไม่รู้โรยนะคะ หมายถึงความยั่งยืน ความอดทน ความไม่ย่อท้อ และยังช่วยเสริมด้านความรักของผู้อยู่อาศัย และคู่รักให้มีความผูกพันมั่นคงต่อกันนะคะ ปราศจากความโรยรา หรือผันแปรจากกันค่ะ และการปลูกดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ควรปลูกในวันพุธค่ะ ต้นที่4ก็คือต้นโกศลนะคะ จะมีชื่อพ้องกับคำว่ากุศล จึงเชื่อกันว่า คือการสร้างบุญคุณงามความดี ช่วยคุ้มครองให้เราอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ต้นโกศลยังเป็นต้นไม้ยืนต้นที่ได้รับความนิยมมาก เพราะว่ามีใบที่มีสีสันสวยงามนะคะ มีความหมายดี โดยเฉพาะภายในพระราชวังและวัดจะนิยมปลูกเพื่อหวังให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ แต่ถ้าหากนำมาปลูกภายในบ้านนะคะ ก็จะทำให้ครอบครัวมีแต่ความสงบสุข ปราศจากความขัดแย้งใดๆอีกด้วยนะคะ การปลูกต้นโกศลขอแนะนำว่าให้ปลูกในวันอังคารนะคะ และปลูกไว้ทางทิศตะวันออกของบ้านนะคะ จะช่วยให้เจ้าของบ้านอยู่เย็นเป็นสุข และเพื่อให้ได้รับแสงแดดยามเช้าอีกด้วยค่ะ จะทำให้เราเห็นสีสันของใบที่มีความสวยสดงดงาม ดึงดูดสายตาของผู้พบเห็นนะคะ ต้นที่5นะคะ ก็คือต้นกวนอิมค่ะ ตามความเชื่อมาแต่โบราณ เชื่อกันว่าต้นกวนอิมเงิน ต้นกวนอิมทอง เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ และมักจะใช้ต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้ มาประกอบในพิธีบูชาเทพเจ้าค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วตามบ้านที่มีการตั้งศาลเจ้าตี้จูเยะหรือเทพเจ้าจีนนะคะ มักจะนิยมนำต้นกวนอิมมาประดับไว้ในแจกันนะคะ และยังเชื่อกันอีกว่าเมื่อปลูกต้นกวนอิมเงินกวนอิมทองไว้ในบ้านหรือหน้าบริษัทนะคะ จะนำพาให้บังเกิดความร่ำรวยมีโชคลาภ ทำการค้าขายสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรือง เกิดความเป็นสิริมงคลยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะคะ และมีเคล็ดลับอีกนิดนะคะว่า คือในการปลูกต้นกวนอิมเงินกวนอิมทอง ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออก และควรปลูกในวันอังคารนะคะ จะทำให้ได้ผลดีมากขึ้นนะคะ ต้นที่ 6 นะคะ ต้นกระดังงาค่ะ ด้วยชื่อที่เป็นมงคล เชื่อกันว่าการปลูกต้นกระดังงานะคะ จะทำให้คนในบ้านมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่นับหน้าถือตา มีเงินทอง ลาภยศ และการปลูกต้นกระดังงานะคะ ก็ควรที่จะปลูกในวันพุธค่ะ ทางทิศตะวันออกของตัวบ้านนะคะ เพื่อให้ได้แสงของพระอาทิตย์สาดส่อง จะช่วยทำให้มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วนะคะ ต้นกระดังงามีลักษณะเด่นคือ จะเป็นไม้ยืนต้น ออกดอกเป็นกระจุกสีเหลืองนะคะ หรือสีเหลืองอมเขียวค่ะ จะมีกลิ่นหอมทั้งในตอนเช้าและตอนเย็น และจะออกดอกตลอดปีอีกด้วยนะคะ ต้นที่ 7 นะคะ คือต้นเข็มค่ะ ต้นเข็มเป็นต้นไม้มงคล ควรปลูกต้นเข็มไว้ในบริเวณบ้าน เชื่อกันว่าจะทำให้สมองปลอดโปร่ง เกิดความคิดความอ่านที่ดีนะคะ มีความคิดเฉียบขาด อีกทั้งเข็มเป็นสิ่งที่มีความแหลมคม คนไทยโบราณจึงนิยมนำมาใช้ในการประกอบพิธีไหว้ครูนะคะ เพื่อจะได้เป็นนักปราชญ์ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม และมีปฏิภาณไหวพริบดี แถมยังเอาตัวรอดได้ดีอีกด้วยนะคะ และในการปลูกต้นดอกเข็มนะคะ จะปลูกกันในวันพุธทางทิศตะวันออกค่ะ ต้นที่ 8 นะคะ ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนค่ะ ต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนนะคะ เป็นต้นไม้ประจำชาติไทย มีลักษณะเด่นตรงที่มีดอกสีเหลืองทองสวยอร่ามนะคะ เป็นพวงระย้าสวยงาม และยังเชื่อกันว่าจะช่วยให้ผู้ที่อยู่อาศัยภายในบ้าน มีความเจริญรุ่งเรือง เป็นทวีคูณนะคะ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ส่วนใบของราชพฤกษ์ค่ะ ก็จะมักจะถูกนำไปใช้ในพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะ จึงเชื่อกันว่าต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ และนิยมปลูกไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านนะคะ ต้นที่ 9 นะคะ นั่นก็คือต้นวาสนาหรือเรียกอีกอย่างว่าวาสนาอธิษฐานนะคะ มีความเชื่อกันว่าหากบ้านใดปลูกต้นวาสนาไว้ที่บ้าน จะทำให้ผู้ปลูกมีโชคลาภและวาสนาที่ดีค่ะ เกิดความสุขสมหวังในชีวิต และต้นวาสนายังเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภอีกด้วยนะคะ ถือกันว่าเป็นต้นไม้ที่นำมาเสี่ยงทาย คือหากบ้านใดที่ปลูกต้นวาสนาแล้วออกดอกเป็นสีขาวสวยงาม ซึ่งจะส่งกลิ่นหอมในเวลากลางคืนนะคะ จะทำให้บ้านนั้นมีโชคลาภปรารถนาสิ่งใดก็จะสมหวังดั่งใจปรารถนาอีกด้วยนะคะ และตามตำรานะคะ เขาแนะนำว่าการปลูกต้นวาสนาจะต้องปลูกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านนะคะ และควรปลูกในวันอังคารค่ะ เพราะต้นวาสนาเป็นต้นไม้ที่ให้ประโยชน์ทางใบ และที่สำคัญคือควรให้ผู้หญิงเป็นผู้ปลูกจะดีที่สุดนะคะ เพราะเชื่อกันว่าวาสนาอธิษฐาน เป็นชื่อที่เหมาะกับสุภาพสตรีนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ 9 ดอกไม้มงคล เรียกเงิน เรียกทอง เรียกความสุขให้กับชีวิตเรานะคะ และสำหรับบ้านไหนที่ยังขาดหรืออยากเสริมเพิ่มเติมความรวยความเฮงหรือโชคลาภนะคะ ก็ไปเลือกหาต้นไม้ดอกไม้มงคลตามที่แนะนำในคลิปนี้มาปลูกกันได้เลยนะคะ และก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากช่องเกษตรตั้งตัวด้วยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และเวลามีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้มาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ